สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสำหรับในเช้าวันใหม่ที่เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ อยากจะขอเชิญอาจารย์วิชาญที่จะอธิษฐาน เปิดการนมัสการ
โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพวกเราเป็นประชากรของพระองค์ พระประสงค์ของพระองค์ที่ทรงสร้างพวกเรามานั้นก็เพื่อที่จะมีความสัมพันธ์ ส่วนตัวกับพระองค์ และ จุดสูงสุดแห่งความสัมพันธ์นั้นก็คือการนมัสการพระองค์ พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงนำ ท่าทีความคิด ความรู้สึก อารมณ์ต่างๆให้จดจ่ออยู่ใน บรรยากาศแห่งการนมัสการพระองค์ที่แท้จริง และขอพระองค์ทรงชำระ ความคิดคำพูดท่าทีริมฝีปากของพวกเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ รวมทั้งทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการนมัสการในเช้าวันนี้ ให้ได้รับการชำระด้วยพระโลหิตด้วยพระวิญญาณ ของพระองค์ให้สะอาด เพื่อพวกเราจะได้นมัสการเป็นที่พอพระทัยพระองค์อย่างแท้จริงขอขอบพระคุณพระองค์ขอฝากทุกคนทุกสิ่งในการนมัสการในเช้าวันนี้ไว้ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เราจะยกเสียงของเราขึ้นถวายพระเจ้าของเรา โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้เรา ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด Lord I lift Lord I lift your name on high. Lord I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My Debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. โอ้ข้ายกพระนาม โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามลงจากสวรรค์ ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา พระเยซูผู้ทรงควรสรรเสริญ พระเยซูผู้บริสุทธิ์จอมเจ้านาย พระเยซูผู้งดงาม พระเยซูผู้อัศจรรย์ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ ด้วยจิตวิญญาณเราสรรเสริญด้วยความจริงบูชาพระองค์ พระองค์ทรงประทับที่นี้ ด้วยจิตวิญญาณเราสรรเสริญด้วยความจริงบูชาพระองค์ พระองค์ทรงประทับที่นี้
พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ พระเยซูผู้บริสุทธิ์จอมเจ้านาย พระเยซูผู้งดงามพระเยซูผู้อัศจรรย์ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ
ด้วยจิตวิญญาณ
ด้วยจิตวิญญาณเราสรรเสริญด้วยความจริงบูชาพระองค์ พระองค์ทรงประทับที่นี้ ด้วยจิตวิญญาณเราสรรเสริญด้วยความจริงบูชาพระองค์ พระองค์ทรงประทับที่นี้ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ พระเยซูผู้บริสุทธิ์จอมเจ้านาย พระเยซูผู้งดงามพระเยซูผู้อัศจรรย์ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ พระเยซูผู้สมควรสรรเสริญ
ไม่มีนามใด เว้นแต่นามพระเยซู ไม่มีนามใด เว้นแต่นามของพระองค์ ไม่มีนามใด เว้นแต่นามพระเย ซู พระนามของพระเยซูสมควรรับคำสรรเสริญ
สมควรรับพระเกียรติและพระสิริ
พี่น้องยืนขึ้นครับ
ไม่มีนามใด เว้นแต่นามพระเยซู ไม่มีนามใด เว้นแต่นามของพระองค์ ไม่มีนามใด เว้นแต่นามพระเย ซู พระนามของพระเยซูสมควรรับคำสรรเสริญสมควรรับพระเกียรติและพระสิริ พระนามของพระเยซู อยู่เหนือนามอื่นใด พระนามพระองค์อยู่เหนือไอสาวัญญา
พระนาม
ของพระเยซู อยู่เหนือนามอื่นใด เราถวายพระสิริแด่นามของพระเยซู
No other name, no other name but the name of Jesus.
No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus.
Is worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise. His name is
Exalted far above the earth.
His name is high above the heavens.
His name is exalted far above the earth. Give glory and honor and praise unto his name. What a name, what a name of Jesus. No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus is worthy of glory and worthy of honor and worthy of power and of praise.
His name is
Exalted far above the earth. His name is high above the heavens. His name is exalted far above the earth. Give glory and honor and praise unto his name. ไม่มีนามใดเว้นแต่นามพระเยซู ไม่มีนามใดเว้นแต่นามของพระองค์ ไม่มีนามใดเว้นแต่นามพระเยซู พระนามของพระเยซูสมควรรับคำสรรเสริญสมควรรับพระเกียรติและพระสิริ
และพี่น้องนั่งครับ สรรเสริญพระเจ้า นำข้าใกล้
ข้าใกล้พระองค์
อย่าปล่อยข้า
อย่าปล่อยข้าไปห่าง ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์ ข้าปรารถนาพระองค์ ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีสิ่งไหนมาแทนพระองค์
ความรักสัมผัสในอ้อมพระหัตถ์ โปรดนำข้ากลับมา นำมาถึงพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ขอทรงทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do, 'cause nothing else could take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find the way, bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you are near. นำข้าใกล้พระองค์ นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไปห่าง ด้วยใจที่ยอมจำนนอีกครา เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์ ข้าปรารถนาพระองค์ ไม่มีใครเทียบได้ ไม่มีสิ่งไหนมาแทนพระองค์ ความรักสัมผัสในอ้อมพระหัตถ์ โปรดนำข้ากลับมา นำมาถึงพระองค์ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้านั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ขณะที่ดนตรียังบรรเลงอยู่ให้เรามีโอกาสที่อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้า ให้นำเราให้ใกล้กับพระองค์มากขึ้นทุกวันเพื่อที่ชีวิตเราจะได้รับพระพรจากพระเจ้าการที่เราติดตามพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเราเสมอไม่เคยมีเงื่อนไขกับเรา หลายครั้งที่เรา ห่างออกจากพระองค์เพราะว่าเราหลงทางไปพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตานำเรากลับมาหาพระองค์พระเจ้าทุกคนที่ ได้รู้จักกับพระเจ้าก็ขอพระเจ้านำกลับมาให้เขาที่จะตระหนักว่าพระเจ้าเป็นทางเดียวนั้นเป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการพระเจ้าเพื่อชีวิตที่จะดำเนินอยู่ต่อไปพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ให้เราได้รู้ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าไม่มีใครที่จะสามารถเทียบกับพระองค์ได้ พระองค์ทรงงดงามพระองค์ทรง ล้ำเลิศเกินกว่าที่เราจะเข้าใจพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เชิญพี่น้องยืนขึ้นครับ พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่า อธิบาย เปล่งประกายเหนือคำรำพัน พระองค์ล้ำเลิศเหลือที่จะเข้าใจ จะหาสิ่งใดเปรียบปานไม่มีใคร อาจเทียบไมพระองค์ได้ ไม่มีใครใหญ่ยิ่งกว่าพระองค์ พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่า อธิบาย เราพร้อมใจ แซ่ซองบารมี เราจึงลุกขึ้นยืนต่อพักพระองค์ สรรเสริญเทิดทูนด้วยความยำเกรง เพราะว่าองค์พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ เรายืนขึ้นต่อพระองค์ You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depth of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. And I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. ไม่มีใคร ไม่มีใคร อาจเทียบนามพระองค์ได้ ไม่มีใคร ใหญ่ยิ่งกว่าพระองค์ พระองค์ทรงงดงามยิ่งกว่า อธิบาย เราพร้อมใจ แซ่ซองบารมี เราจึงลุกขึ้นยืนต่อพักพระองค์ สรรเสริญเชิดชู ด้วยความยำเกรง เพราะว่าองค์พระเจ้า ทรงบริสุทธิ์ เรายืนขึ้นต่อพระองค์เรายืนขึ้นต่อพระองค์ เรายืนขึ้นต่อพระ งค์ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าเรายกชูพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสมควรแก่การสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า และเวลานี้เราจะฟัง ฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ ก็ขอพระเจ้าสถิตอยู่และนำพาเราทุกคนที่จะเข้าใจถึงพระวจนะที่มาถึงเราแต่ละคนพระเจ้าขอ ยกชูพระนาม ในที่เราจะร่วมฟังพระวจนะร่วมกัน ขอบคุณพระองค์ในนามพระมหาสุคริสต์เจ้า เสมอมา ทั้งสิ้นในเราจะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริญ พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศ เสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิต จะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายพี่น้องยืนขึ้น สรรเสริญเราจะร้องอีกเที่ยวหนึ่ง พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเราทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศเสมอมาทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิต จะอยู่เพื่อสรรเสริญเชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญเชิญพระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่
ความสุข
เต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระ ให้ดวงใจ ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ เชิญอาจารย์วิชาญที่จะขอพรครับ
โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่พระองค์ทรงรับ สำหรับชีวิตที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ในการที่จะสำเร็จ ทั้งภายในและผ่านชีวิตของเราทุกคน ส่วนตัวและคริสตจักร วันนี้พวกเราก็ได้ ทำการนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง แต่พวกเราจะรับพระพรเหล่านี้ไปแบ่งปันให้กับชาวโลกที่อยู่รอบข้างพวกเรา ขอให้พระบิดา พระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับพวกเรา และนำพาพวกเราประทานสติปัญญาให้พวกเรา ประทานคำและพฤติกรรมให้กับพวกเราในการเป็นพยานอันมีชีวิตอยู่ให้กับพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยผล สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตรสรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้เรา ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์
จากอุโมงค์สู่สวรรค์
โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด
โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้เรา ลงจากสวรรค์สู่โลกาสำแด
สู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด
อะไร